ไทยเป็นประเทศน่าจะไม่กี่ประเทศในโลกที่แปลกๆนะครับเรามีนายกอบจแล้วก็ผู้ว่าเนี่ยซ้อนกันในการบริหารประเทศเพราะฉะนั้นงบประมาณ สองหมื่น ล้านบาทต่อปีที่ลงมาจังหวัดพิษณุโลกสิบปีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยมีแต่แย่ลงเพราะฉะนั้น และจังหวัดพิษณุโลกประชาชนทุกคนมี pain point กับการที่ผู้ว่ามารอเกษียณเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกได้ครับถ้าผู้ว่าที่มารอเกษียณจัดได้แค่งานกาชาดแล้วก็เกษียณไป นะครับเพราะฉะนั้น การเอาข้อกล่าวหาว่าการกระจายอำนาจและการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงแบบญี่ปุ่นเป็นการล้มล้างการปกครองเปลี่ยนแปลงสาธารณรัฐ เป็นแค่ของพวกที่นิยมการรัฐประหารหวงอำนาจจากส่วนกลางและไม่ต้องการให้ประเทศไทยของเราพัฒนานะครับขอบคุณครับ
คุณหมอครับ คุณหมอจะตอบหน่อยไหมฮะเชิญครับคุณหมอครับ
ผมว่ามันมีประเด็นที่พี่น้องตั้งใจฟังนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะครับ ผมขอความกรุณาครับ ไม่งั้น ไม่งั้นผมจะไม่ได้ยินคุณหมอพูด
ตั้งใจฟัง
แล้วผมไม่ไม่สามารถปฏิปต่อได้นะครับอ่ะเชิญครับคุณหมอครับ
พี่น้องต้องตั้งใจฟังนะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญต่ออนาคตของชาติบ้างและสำคัญต่ออนาคตของพวกเรา เราไม่ปฏิเสธเลยนะครับถ้าจะมีการเลือกตั้งอย่างผู้ว่ากทมต้องย้ำนะครับเราไม่ปฏิเสธถ้าสมมติจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าเหมือนผู้ว่าญี่ปุ่นเพราะเป็นการเลือกตั้งตามแผนขั้นตอนกระจายอำนาจย้ำนะครับนี่คือการเลือกตั้งตามแผนขั้นตอนกระจายอำนาจแต่ถ้ามีการเลือกตั้งที่ให้อำนาจผู้ว่าทุกอย่างรวมไปถึงอนาคตแต่ละจังหวัดจะกลายมีรัฐธรรมนูญของตนเองในโลกใบนี้ขณะนี้มีอยู่สี่ประเทศ คืออเมริกา แคนาดา นิวซีแลนด์ออสเตรเลียเพราะประเทศพวกนี้เมื่อก่อนเนี่ยรัฐแต่ละรัฐมันเป็นประเทศมันเป็นรัฐอิสระเขาจึงมอบอำนาจให้รัฐบาลกลางใน สามสี่ เรื่องแต่วันนี้อยู่ๆเราเป็นรัฐเดียวเราจะแบ่งแยกประเทศโดยให้มอบอำนาจผู้ว่าอย่างนี้บ้านเมืองก็แตกแยกตายพี่น้องครับและผมจะบอกว่าสัญญาไม่ว่าวันใดถ้าพวกคุณมีอำนาจคุณจะไม่ให้อเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทยสัญญาไหมครับ
ขอบคุณครับคุณหมอรองเอาอย่างนี้ เพื่อความเป็นธรรมนะฮะ
ฐานทัพอะไรนะหมอ
คือ คืออย่างนี้
การเลือกตั้งกระจายอำนาจเรายังคงรูปแบบการปกครองของรัฐซึ่งเป็นรัฐเดียวคุณหมอฟังชัดๆนะฮะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้
รัฐเดียวที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและประเทศที่หมอยกมาแต่ละประเทศเนี่ยเจริญทั้งนั้นเลย นะถ้าถ้าการปรับปรุงโครงสร้างประเทศครั้งนี้มันทำให้มีการแบ่งแยกดินแดนนะครับอินโดนีเซียมีเป็นหมื่นๆเกาะเขาแบ่งแยกกันเป็นหมื่นๆประเทศไปแล้วใช่ไหมญี่ปุ่นมีเกาะแก่งมากมายเขาเป็นแบ่งแยกประเทศไปแล้วประเทศไทยไม่มีรอยต่อในการแบ่งแยกเลยนะครับถ้าการเลือกตั้งผู้ว่าเป็นการแบ่งแยกประเทศผู้ว่ากรุงเทพก็เป็นประเทศสิครับผู้ว่าพัทยาก็เป็นประเทศสิครับ ทำไมจังหวัดพิษณุโลกจะเลือกตั้งผู้ว่าเองไม่ได้และถูกกล่าวหาว่าจะมีกองทงกองทัพอะไรผมว่าคุณหมอตั้งสติดีๆนะครับ